ชุดนี้เป็น L4708 ครับ แล้วก็ เป็น U49 ครับ โบเป็นโบเชียงกงครับ ชุด 16,000 บาท มีวิกเก็ตคุมบูทให้เรียบร้อยครับ งานในเสียเป็นสแตนเลสหนาเชื่อมตะเข็บครับผม มีจุดยึดคอท่อให้เรียบร้อยครับ คอท่อหนานะครับ2 มิล 7ครับหนาๆเลย เชื่อมตะเข็บครับ เชื่อมตะเข็บครับปลายท่อก็2 มิลครึ่งครับโฉบเฉี่ยวครับ ยึดเก็บคุมอุปกรณ์ครบทุกชิ้นครับสายน้ำมัน สายถัก สายอะไรกลับครบทุกชิ้นครับ ท่อหายใจ อุปกรณ์ได้ไปตามนี้เลยครับผมมีทุกชิ้นครับ สนใจก็ทักเข้ามาได้ครับ Facebook พิชิตคลินิกยนต์ครับ ถ้าเข้าไปใน เพจ ผมจะไม่สามารถเข้าไปตอบได้ครับ ให้เข้าไปดูใน Facebook ครับผมจะลงลิงก์ไว้อยู่ เคยลงลิงก์เอาไว้อยู่หรือไม่ก็ เข้าไปหน้าพิชิตคลินิกยนต์ที่ว่าอยู่ใน โพสต์ของเพจนั่นแหละครับกดเข้าไปเลย ผมจะแชร์ผลงานเข้าไปในเพจครับ กดเข้าไปดูได้เลยครับแอดเพื่อนมา ครับใครต้องการรายละเอียดเพิ่มเติม ครับผม